สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปากกา Pentel นะคะสำหรับ Pentel รุ่นนี้นะคะ เป็นตัว Pentel ที่เป็นวัสดุที่เป็นอลลอยนะคะเขาเรียกว่า Bl407 นะคะ ซึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัว ดีไซน์ของเขานะคะ ก็เป็นทรงตัวออกด้ามทรงใหญ่แบบนี้นะคะ ใช้น้ำหมึก Energel แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะทำเป็นของขวัญได้เลย แล้วก็ที่สำคัญมาเป็นหมึกเจล ซึ่งน้ำหมึกราคาค่อนข้างถูก แล้วก็เขียนดีมากๆนะคะ สีโทนนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยรุ่นนี้นะคะ Body C BL นะเขาจะมีเขียนไว้เลยเนี่ย Bl407 รุ่นนี้มีทั้งหมด 6 สีนะคะ สีในคลิปนี้เขาเรียกว่าสีเทาดำนะคะ เราก็ในคลิปนี้เราให้ชมเฉพาะในส่วนของสีเทาดำเลยนะคะ บางคนอยากเห็นว่าสีนี้เวลาทำชื่อออกมาได้ประมาณไหนนะคะสำหรับคลิปที่รวมทุกสีนะคะ เราก็มีไว้นะคะ สามารถดูได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวให้ดูนะคะ เวลาที่เราใส่ชื่อลงไปก็จะประมาณนี้ ซึ่งสีนี้นะคะเป็นสียอดฮิต เพราะว่ามันจะดูแบบไม่ได้ดำสนิทนะคะ แล้วมันดูออกมีคลาส แล้วก็ดูลักษณะทรงแบบวัยรุ่นนิดนึงนะคะ ก็เป็นสีโฉมใหม่ อย่างเช่นว่า คล้ายๆที่เขาเรียกว่าสีออกควันบุหรี่นะคะ ก็ทำออกมาตัวหนังสือเนี่ยจะได้เป็นโทนสีขาว ซึ่งเพิ่มความดู ให้มันดูดีขึ้นมานะคะ เพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยถ้าเกิดเป็นลักษณะของตัวด้ามนี้แล้วทำเป็นโลโก้สีทองเนี่ยชื่อสีทองมันก็อาจจะไม่ค่อยเข้ากันนะคะ ตัวนี้จะทำเป็นสีออกโทนขาวอย่างนี้ตัว body ก็จะเป็นตัวสีเทาดำนะคะ แล้วความ พรีเมียมของเขาเพิ่มขึ้นมาก็คือลักษณะของตัวแหนบเนี่ยเป็นตัวสีเดียวกันกับตัวด้ามด้วย ที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราจะใช้ไปนะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนหมึกได้นะคะ รุ่นนี้นะคะไม่ต้องกังวลนะคะ เวลาจะเปลี่ยนหมึกเราก็หมุนตรงนี้เลยนะคะ ง่ายๆ สามารถซื้อหมึกของ Pentel มาเปลี่ยนนะคะ ซึ่งหมึกเจลของ Pentel เนี่ยเขาก็มีอยู่หลายสีหลายขนาดนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาแถมมาเป็นอะไรเดี๋ยวเราดูนิดนึง ตัวนี้นะคะจะมาเป็นตัวหมึกนะคะ สีดำนะคะ 0.7 ตัวนี้นะคะ Made in Japan 0.7 สี body สีดำนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนชอบหัวเล็กนะคะ เราก็ไปหาซื้อ 0.5 นะคะ สีน้ำเงินใส่ได้นะคะ หรือคนชอบหัวใหญ่กว่านี้เราก็ไปเปลี่ยนเป็น ไซส์ B 1.0 ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เพิ่มความหลากหลายเข้าไปสำหรับตัวด้าม ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้นะคะไม่ได้มีเฉพาะปากกานะคะ มาพร้อมแพ็กเกจกล่องแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งกล่องก็จะมีทั้งสีแดงและก็สีดำในตัวอย่างคลิปนี้ก็จะมาเป็นตัวสีแดงลักษณะของตัวกล่องจะเป็นแบบนี้ ก็สวยงามเหมาะเป็นของขวัญ ใครที่กำลังตามหา Bl407 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นตัวสีเทาดำนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกชมกันได้เลยนะคะ สีอื่นๆนะคะ สามารถดูในคลิปย้อนหลังได้นะคะ ที่ช่อง penbrandname นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ